สิรินาโคคือพ่อของศรีสุโธ พญาศรีเมืองก็คือแม่ของพญาศรีสุโธนาค มาขอสร้างบารมีอาจารย์เลยได้สร้างร่างสังขารนี้ขึ้นมานะ
ต้องศึกษามากเลยนะครับอาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับพญานาค
คือการศึกษาบางทีเนี่ยเขาไม่ได้รู้จริง
อาจารย์
เราทำแล้วเราจะแพ้ถ้าไม่ใช่ของจริงเราทำไปทำได้ แต่ชีวิตครอบครัวคุณขาด นะหรือแม้กระทั่งชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหา
ดูครับ
แม้แต่พระ
ตัวใหญ่มาก
ตายได้เหมือนกัน ไม่ใช่ของ
ที่สร้างอยู่วัดดานพระอินทร์นะครับ
เขาก็เลยให้อาจารย์
อาจารย์พล ได้ให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ได้มากราบไหว้นะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ฝนมาอีกแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับโอ้โหดูครับ ปู่ศรีสัตยะนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ สง่างามเลยครับ